เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนสำเร็จทุกคนนะเขามีเทคนิคอะไรในการที่ดึงดูดเงินแล้วก็ทำความสำเร็จได้แบบมากมายนะคะ ก็คือเทคนิคหนึ่งอย่างที่ครูโชได้ยินมาแล้วก็ครูโชทำมาเองด้วยก็คือการเขียนนะคะ การเขียนบันทึกว่าคุณต้องการอะไรสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก่อน และในส่วนของอันดับต่อไปการเขียนเป้าหมายนะคะ อย่างเช่น เมื่อต้องการอะไรเขาก็จะเขียนลงไปเหมือนกัน เพราะว่าในพลังงานประกาศสิทธิ์ของเราคือมันอยู่ที่ปลายมือเรานะคะ พลังงานเวลาเราเขียนไปมันจะส่งมาจากความคิดของเราไปที่ปลายปากกาแล้วก็ลงไปที่สมุด แล้วทีเนี้ยมันจะมีประสิทธิผลมากเลย มันจะมีพลังงานมากเลย ถ้าคุณเขียนลงในกระดาษนะคะ ลงในสมุดบันทึก ไม่ใช่เขียนลงใน iPad นะคะ มันจะช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้นโดยที่เหนื่อยน้อยลงนะคะครูโชก็จะมีคอร์สที่แนะนำก็คือจะเป็นคอร์สการเขียน Manifest นะคะ ตัวนี้เป็น Manifest สำหรับการสั่งรวยเลย แต่คุณสามารถเอาไปใช้ในหน้าที่การงานหรือว่าความรักก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจคือ Early Bird ตอนนี้ก็อยู่ที่ 3,900 บาทนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ LINE @ครูโชโปรดักชั่นหรือว่าติดต่อที่เพจได้เลยค่ะ